หน้าบ้านเราแต่งเป็นยังไงแล้วทำไมจะต้องพามาดูตอนกลางคืนดีกว่า
เพราะกลางวันมันก็สวยแบบ clean clean แต่กลางคืนอ่ะพอมันมี
โอเค
shading มี lighting เข้าไปตัดกับฟ้าสีฟ้าอย่างเงี้ยว่าเวลาจะติดอะไรเงี้ยอยากให้หาอะไรที่มันมีมิติที่มันต่างกัน
เหมือน อ่า
บางทีบางคนมีแต่กรอบรูปกรอบรูปกรอบรูปอย่างเดียวเงี้ยมันแฟลตมันแบนนะครับก็ลองหาอย่างอื่นก็ได้เดี๋ยวนี้มันมีพวกนูนต่ำหรือปูนปั้นหรืออะไรที่มันสามารถแขวนได้ครับ
โอเค อืม วันนี้นะครับRoommaker นะครับกลับมาพาคุณผู้ชมมาอยู่ในบ้านที่เป็นชื่อว่า La Maison นะแล้ววันนี้จุดประสงค์ของเราก็คืออยากจะพาคุณผู้ชมมาให้เห็นของบรรยากาศในยามค่ำคืนบ้าง
ครับ ใช่ปกติเราจะไม่พามาในกลางคืนเลยนะเราไม่เคยแบบทำคลิปทำอะไรในกลางคืนเลยนะ
ก็ใช่ ลองย้อนกลับไปดู Roommaker ไม่ค่อยมีกลางคืนนะ
เพราะว่าเรานอนกันเร็ว <laughs> ทุ่มกว่าๆนี่เราแปรงฟันนอนแล้วเราเป็นคนอนามัยจัดมาก
สงสาร <laughs> สงสารกองถ่ายแม่งแบบว่า6
เป็นเด็กที่ดี
โมงเลิกงานอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยจะได้มีโอกาสถ่ายกลางคืนกันเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราพาชมบรรยากาศบ้านก่อนนะครับเริ่มจากหน้าบ้านเราแต่งเป็นยังไงแล้วทำไมจะต้องพามาดูตอนกลางคืน
อ๋อ ครับ นะ โดยส่วนตัวผมว่ากลางคืนมันก็อีกอารมณ์หนึ่งนะจะพูดว่าสวยกว่ากลางวันก็ไม่ใช่เพราะกลางวันมันก็สวยแบบ
ครับ
clean clean แต่กลางคืนอ่ะพอมันมี
โอเค
shading มี lighting เข้าไปตัดกับฟ้าสีฟ้าอย่างเงี้ยมันก็
เหมือน museum ไหมเหมือนงานแบบว่าเหมือน
Night at the Museum ยิ่งเข้ามาเจอนกยูงเจออะไรด้วยนี่ใช่เลย
ไม่ใช่เอาหน้าบ้านคือยังไงมันจะมีแบบเหมือน
ครับ
lighting เหมือนแบบ
lighting เนี่ยก็จะมีอยู่ด้วยไฟตามหัวเสา
พวก
ก็จะมีแผงหน้าบ้านนะครับที่เป็น lighting สาดเข้าไปที่แบบ
อืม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 
ตู้จดหมายที่มีบ้านเลขที่อะไรเงี้ยคือบ้านสไตล์เนี้ยมันจะต้องเน้นในเรื่องของความ
อืม อืม
balance
โอเค
ซ้ายขวาเท่ากัน symmetry นะครับซุ้มเนี่ยก็จะเป็นไฮไลท์ของบ้านแล้วก็จะมีไฟกิ่งผนังติดอยู่เพื่อฉาบให้บ้านมีมิตินะครับแล้วก็ถัดไปอีกขยับไปอีกรอบนอกเนี่ยก็จะเป็น
อืมอืม อืม
uplight
อืม
สาดขึ้นไปให้เห็นตัวบัวเนี่ยมันดูแบบว่ามีความหนาของมันมีเกิดแสงเงาคือจะอารมณ์เหมือนที่ฟางบอกเลยเหมือนเราเห็น
อื ม อ่า
museum ต่างประเทศตอนคืนจะดูแบบมีลายแกะเล็กๆอะไรเงี้ยครับผม
นะครับแล้วก็จะมีพื้นที่หน้าบ้านนะแต่พื้นที่หน้าบ้านไม่ต้องโชว์ตอนดึกแล้วกันเพราะว่าใครไม่คงแบบไม่ได้อยู่ดึกๆงั้นอ่ะ
ใช่
คือพื้นที่หน้าบ้านเราทำเป็นเหมือนลานอเนกประสงค์ไว้สำหรับในช่วงเย็นๆเนาะออกมาบาร์บีคิวการพบค่ำหน่อยยุงเริ่มมาก็ค่อยทยอยกันเข้าบ้าน
ครับ ครับ ใช่จริงๆค่อนข้างที่จะได้แสงสว่างจากตัวบ้านเพราะตัวบ้านเนี่ยเรา lighting เราค่อนข้างจะเยอะ
อืม
แล้วก็กระจกใสเปิดค่อนข้างจะกว้างก็แสงก็จะไหลออกไปแล้วก็ตรง deck ไม้ตรงนั้นก็จะได้
อืม
benefit จากแสงในตัวบ้านอยู่แล้วนะครับ
อ๋อโอเคเข้ามาสู่เนี่ยภายในตัวบ้านกันนะครับในห้องนั่งเล่นเนี่ยจะรู้สึกเป็นยังไงครับ
ครับ
homey ไหมอบอุ่น เนาะ
homey คือจริงๆเราไม่ได้ใช้ไฟที่เป็นไฟหลักอะเยอะนะครับตัวดาวไลท์เนี่ยคือไม่ได้แบบใช้แบบว่าเป็น
อืมอืม
standard ที่สาดแบบสี่ดวงน่าจะเคยเห็นเนาะ
กลัวบ้านมืดกลัวผีหลอกไม่ใช่ขนาดนั้น
หมู่บ้านจัดสรรเนี่ยเขาจะคิดอะไรไม่ออกเขาจะสาดสีดวงสีดวงสีดวงเป็น
โอเค
standard แต่เนี้ยยกตัวอย่างอย่างเช่นเปิดประตูเข้ามาปึ้งจะมี1ดวงเลย
อืม ครับ
ตรงกับประตูคือมันจะวิธีการคิดจะเป็นไงคือเป็นเหมือนเป็น welcome light นะครับตรงนี้มีชุดโซฟา
อืม
มีไฟลง
อ่ะฮะ
ตรงนี้หน้าห้องน้ำส่องมาหน้าประตูอะไรเงี้ยก็คือหยอดไฟไปตาม
อ๋อ
layout ฟังก์ชันการใช้งานเลยแล้วที่เหลือก็จะเป็นไฟบรรยากาศตกแต่งในเรื่องของ
ครับ
wall washer เป็นไฟแต่งผนัง
ครับ
มีโคมต่างๆเข้ามาช่วยเนี่ยก็คือมันสามารถเปลี่ยนบรรยากาศของบ้านได้หลากหลายในเวลากลางคืน
อืม โอเค อืม กลางคืนเนี่ยก็จะสวยไปอีกอารมณ์หนึ่งนะครับเพราะว่าเราอยู่บ้านอ่ะเช้าอารมณ์หนึ่งกลางวันอารมณ์หนึ่งเย็นอารมณ์หนึ่งกลางคืนอารมณ์หนึ่งอยู่แล้วแล้วพื้นที่ของบ้านอ่ะยิ่งที่เป็นแบบเปิดโล่งแบบนี้จะตามภาพที่เราขึ้นให้เห็นเนี่ยมันก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยเราแต่งบริบทของบ้านให้มันดูแบบมืดๆทึมๆหน่อยได้ดู
ใช่ ครับ ครับ อืม
cozy ดูน่าพักผ่อนได้เพราะว่า
ครับ
มันไม่ได้มีห้องที่กั้นเป็นสัดส่วนแยกกัน
ใช่ใช่
นะครับมันก็จะดูโปร่งโล่งขึ้นไปมันไม่ได้ดูทึบนั่นเองไฮไลท์ของบ้านหลังนี้จริงๆก็จะมาอยู่ที่โถงกลางด้วยซึ่งผมมากลางวันบ่อยแล้วแต่กลายเป็นว่าเฮ้ยกลางคืนแม่งเจ๋งว่ะ
ครับ อืม ใช่ อ่า ถูกกลางคืนเนี่ยถ้าสังเกตดูแบบคือเราจะไม่ใช้ไฟที่เป็นดาวไลท์เลย
โอเค
บนฝ้าอะไรเงี้ยพอรู้สึกว่าเออดาวไลท์ที่อยู่บนฝ้าในความเป็นจริงที่เป็น double space อ่ะมันค่อนข้างที่จะห่างประมาณ6
อืม ครับ
5 6 เมตรเนี่ยฮะคือไฟมันไม่ถึงอะไรเงี้ยคือใส่ไปก็ไปเพิ่มภาระให้กับคนอยู่อาศัย2ปีไฟขาดมันจะเปลี่ยนยังไงอะไรเงี้ยมันยากก็เลยใช้วิธีการที่เป็นพวกไฟที่อยู่ข้างผนังแทน
อ๋อโอเค อืม <laughs> อ่าอ่า
ไฟ step บันไดอะไรเงี้ยคือยังพอให้แสงสว่างในความที่จำเป็นอยู่
อ๋อ อ่าฮะ
แล้วก็ไอ้ส่วนตัวตรงโถงนะก็อาศัย track light มันจะเห็นมี
อืม
track light อยู่จากตรงที่เป็นตอนก่อนที่จะเป็น double space นะครับปรับแล้วก็สาดลงไปตรงนั้นอะไรเงี้ย
โอเค มันความสนุกของบ้านเนาะ
ใช่ให้มันมีมิติครับ
แต่สังเกตอีกอย่างหนึ่งว่าเวลาที่เราจะต้องมีการถ่ายรูปห้องนอนนะเนาะเราก็ต้องมีการแบบจัดเตียงให้ดูว่านอนยังไงนอนตรงไหนแต่วันนี้เดี๋ยวก่อนอื่นเรามีไอเดียเพิ่มเติมให้เกี่ยวกับนี่เลยวันนี้เราก็เลยจะมาพูดถึงแบรนด์
อืม ครับ เออ ครับ
Haus64 นั่นเอง
ไอ้ที่ผมสบายอยู่เนี่ยใช่ไหม
ใช่ใช่อ่ะที่เรามานอนกันเนี่ยแล้วผมก็ได้มีการสั่งซื้อออนไลน์มานั่นแหละจาก Haus64 นะครับแล้วก็เขาก็มาส่งนะแล้วก็น่ารักน่ารัก
อ๋อ ครับ อืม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  อืม ครับ
มีคู่มือมี guideline การใช้อะไรอย่างเงี้ยน่ารักดีอ่ะแต่ก็สิ่งสำคัญก็คือว่าการเลือกผ้าปูที่นอน
อ่า ครับ
นะครับแล้วก็เลือกเขาเรียกอันนี้ผมจะเรียกศัพท์ผมจะเรียกว่าผ้าห่มแต่บางคนก็จะเรียกผ้านวม
ใช่ อ่า
บางคนก็จะเรียกว่า ผ้านวมแบบมีไส้อะไรอย่างเงี้ย
อือหืออือหือ
องค์ประกอบของที่นอนเราเนี่ยก็จะมีเตียงนอนผ้าปูที่นอนอ่ะผ้าปูที่นอนเนี่ยเวลาเรานอนเนี่ยเราก็ไม่ได้อยากจะรู้สึกแบบนอนไปแล้วเหงื่อออกนอนไปแล้วหลับไม่สบายใช่ไหม
อ่า เหนียวขาหนีบ
อ่ะหรือว่าหมอนตรงนี้ก็จะโดนแบบตรงคอตรงไหล่เรา
ร้อนร้อนเออ
อย่างเงี้ยผ้าปูที่นอนก็สำคัญเหมือนกัน
ครับซึ่งวันเนี้ยจะพูดถึงตัว Haus64 เนี่ยแหละ
ใช่ครับจุดเด่นอย่างแรกก่อนนะครับคือต้องบอกว่าอันนี้เป็นลายหนึ่งที่เราเลือกมานะก็จะเป็นว่าจริงๆเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
Haus64 เนี่ยมีหลากหลายสีให้เลือกเนาะมีประมาณ13สี
อืมอืม ครับ
นะครับแล้วเดี๋ยวเขาจะเพิ่มไปอีกในอนาคตนะแล้วลวดลายก็สามารถไปเลือกได้แต่ในความหมายคือนี่เราก็เลือกเหมือนกับผ้าปูที่นอน
ใช่ อืม
เนาะให้มีเบสของความเป็นสีขาวนะแล้วก็มีเส้นสีเหมือนเป็นน้ำตาล
ใช่ ครับก็คือคุณสามารถ mix and match สีได้เลยเนาะที่นอนอาจจะเป็นสีหนึ่งผ้าห่มสีหนึ่งหรือหมอนสีหนึ่งอะไรเงี้ยคือ mix and match ได้แต่ผมดู scheme สีที่เขามีแล้ว13เฉดสีเนี่ย มันค่อนข้างจะคุมโทนมาแล้ว
ขอเสริมนิดนึงนะครับ ยังมีอีกหนึ่งจุดเด่นที่อยากจะป้ายยาทุกคนก็คือ เขาทอมามากกว่า 800 เส้นด้ายนะครับ ซึ่งต่างจากทั่วไปเกือบเท่าตัวเลยทีเดียวทำให้เนื้อผ้านะครับเนียนและละเอียดผิวสัมผัสเนี่ยเวลาลูบลงไปเนี่ยต่างไปเลยนะครับ มันจะลื่นมันจะเนียน เนื้อผ้าจะแน่นแต่ไม่เละง่าย แล้วยิ่งทำจาก cotton 100%นะครับการดูแลรักษาก็จะง่ายมากขึ้น ยิ่งซักก็จะยิ่งนุ่มทำให้เวลาเรานอนพักผ่อนก็จะหลับสบายกว่าเดิม ถ้าผ้าปูที่นอนที่ดี มันก็ทำให้เราพักผ่อนได้ดี เหมาะมากจริงๆครับ ของมันต้องมี
ประเด็นสำคัญของแบรนด์ Haus64 เนี่ยเวลาเขาเลือกวัสดุมาเนี่ยเขาเลือกวัสดุที่เกรดดีเลยนะครับอย่างเช่นอันนี้เป็น
อืม ครับ
cotton แท้นะครับแล้วก็
อ่า
cotton แท้เนี่ยแตกต่างยังไงผมไม่สามารถพูดด้วยปากหรือว่าเล่าด้วยภาพวิดีโอบางทีคุณผู้ชมอาจจะต้องลองสั่งสักชุดหนึ่งไปลองใช้ดูก่อน
ไปลองนอนดู
ลองสัมผัสดูลองให้คอ
อืม
คอโดนหมอนดูลองมาห่มผ้าห่มดูถึงจะได้รู้แต่ประเด็นเป็นอย่างนี้อธิบายง่ายๆบางทีเราห่มผ้าห่มไปก็จะรู้สึกว่า ร้อนเหงื่อออกไม่ค่อยสบายตัวหรือบางทีมันระบายอากาศกำลังดีอ่ะผมบอกอย่างนี้ดีกว่าเนาะ
อืม คือ cotton เนี่ยมันบอกอยู่แล้วว่ามันเป็นผ้าฝ้ายเนาะมันก็เหมาะกับเมืองร้อนแล้วก็มันเหมาะกับการระบายอากาศอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็เคยศึกษาเรื่องนี้แล้วก็เคยซื้อผ้าปูที่นอนอยู่ประมาณหนึ่งอะนะ
อืม อืม อืม
มันจะเป็นเรื่องของการถักทอด้วยเส้นใยที่มันมากยิ่งเส้นใยยิ่งสูงอ่ะมันยิ่งทำให้คุณภาพอ่ะมันดีขึ้น
อืมดีดีจะเลือกผ้าปูที่นอนที่เป็นการลงทุนทั้งทีเนาะเพราะเราต้องยอมรับว่าบางทีเราทำงานมาหนักๆเรากลับมาบ้านเราก็อยากจะพักผ่อนเต็มที่นอนสบายๆนะอยากจะให้คุณผู้ชมลองซื้อไปสักห้องนึงอ่ะซัดไปสักห้องนึงก่อนลองเปิดใจดูแล้วก็แบบว่ะมันต่างจริงๆนะครับอย่างต่อมาใครที่เป็นผู้ชายนะแล้วกังวลอันนี้ผมขอโทษคุณผู้ชมนี่
ครับ อืม ใช่ ใช่ ครับ ใช่ อ่า ครับ อ่าครับผม อืม
บางทีผมผู้ชายจ๋าเลยขับมอเตอร์ไซค์ออกกำลังกายมาทำงานที่ไซต์งานก่อสร้างใส่รองเท้าบูท
อืม ตีนแตก
ตีนแตกขอโทษ
ตีนแตก
พอเท้าแตกอะบางทีมันจะไปเกี่ยวผ้าเวลานอนแล้วฝั่งเราไม่รู้สึกอะไร
ครับ อ่าฮะ
เวลามันเกิดขุยผ้าแม่บ้านบ่น
มันก็จะทำให้ของเสียหายไม่สวยงามนั่นแหละเนาะ
นั่นแหละก็เข้าใจเขานะครับก็การใช้เส้นใยที่มากขึ้นนะครับใช้แบรนด์
ครับ
Haus64 แบบนี้ก็ช่วยในการอุ่นใจและลดการเกิดปัญหาเหล่านั้นขึ้น
ใช่ เรากำลังจะพูดถึงเรื่องของการแต่งผนังหัวเตียง
ใช่ครับ
ผมก็เลยเตรียมนี่มาให้คุณเลย
มาดูนี่
นี่คือของตกแต่งหัวเตียงของผมนะครับผม
กัน โอเคแหมอันนี้มันคือห้องนอนก็จริงนะครับแต่เราอยากจะแต่งให้ห้องนอนนี้มีกิมมิคอันนี้คือเราจะมีรูปอยู่2รูป
มันมีอะไรนิดนึง มันก็ ใช่ มันก็จะเป็นอะไรที่แบนๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยอยากจะให้มันมีอะไรที่เขาเรียกว่าเป็น bas relief เป็นศิลปะแบบนูนต่ำเพื่อให้มันเกิดมิติแล้วเดี๋ยวคุณลองดูกลางวันที่แสงแดดมันสาดเข้ามาเนี่ย
โอ้โห
มันจะเกิดเงาอันนี้ก็จะเป็นพวกแบบรูปแบบที่มันมีความลึกเข้ามานะครับ
เดี๋ยวให้ดูไปเลยนี่เห็นไหม อันนี้กรอบรูปปกติทั่วไปไปหาซื้อที่ไหนก็ได้แต่อันเนี้ยคุณควรจะหาซื้อกรอบรูปที่มีความหนาขึ้นมาหน่อยนะครับนี่
กรอบรูปปกติ ใช่ ใช่พวกนี้ก็จะเป็นพวก wall console
คือการจะสื่อว่าทำกรีดลายสี่เหลี่ยมขึ้นมาใช่ไหมนี่ขีดลายสี่เหลี่ยม
ในเมื่อเหตุการณ์ ใช่ใช่เราทำเป็น grid line แต่ว่าเราจัดได้สมมุติแบบเราอยากให้นี่อยู่ตรงกลางเราลองเอารูปมาอยู่ฝั่งนี้ดูอย่างเงี้ย
อ๋อก็จะเป็น center
เอ้ยมันก็สวยดีนะสองรูปผมมีรูปที่เป็นธรรมชาติ
กับม้า
แต่ผมว่าอันนี้ดีกว่าม้ามันดูดำแบบ มาดูหนักไปธรรมชาติอย่างนี้
อ๋อหนักไปดูหนักไป คุณ
อย่างแรกเลยคุณวัดเตียงก่อน
วัดเตียง
วัดเตียงของคุณเนี่ยมันกว้างอยู่มาเท่าไหร่แล้วก็ควรจะติดให้มันอยู่ในฟอร์ม ของหัวเตียงอะไรอย่างเงี้ยครับไม่ควรจะให้มันเกินออกไปเนาะ
นะ แล้วมีหลักในการเลือกอย่างอื่นอีกไหมว่าสีองค์ประกอบห้องยังไงเดี๋ยวเผื่อคนเดินออกไปร้านเฟอร์นิเจอร์
จริงๆจริงๆพอมันเป็นองค์ประกอบเซตอย่างเงี้ย
ร้านทั่วไปอย่างเงี้ย
มันไม่ได้กำหนดหรอกว่าจะต้องเลือกแบบไหนก็แล้วแต่เราชอบเลยแต่
โอเค แล้วถ้าคุณผู้ชมจะต้องไปซื้อตามแบบนี้ไม่ได้เก่งแบบคุณอ่ะมันมีหลักในการคิดอย่างอื่นไหม
ครับ ครับ อย่าเรียกว่าไม่ได้เก่งแบบผมเรียกว่าไม่ได้มีของเหลือแบบผมด้วย
สีล่ะสีมี
สี
องค์ประกอบสีไหม
หันไปดูห้องเลย
โอเค
ห้องข้างหลังอ่ะมีสีอะไร
มี สีแล้วผนังสีขาวสีดำของกรอบประตูสีไม้ของโต๊ะข้าง
สีดำ มี ครับผม
หัวเตียงเป็นสีเทา
มีสีเทามันก็คือดึงองค์ประกอบสีของห้องที่มีอยู่ข้างหลังครับมาใส่ลงในนี้ก็เลือกอะไรเป็นเพลนก่อนแล้วเดี๋ยวเรียกพี่เขามาติดให้
โอเคหวังว่าจะได้ไอเดียนะไอเดียการตกแต่งเล็กๆน้อยๆเนาะ
เริ่มสบายแล้ว
ต้องรีบพูดแล้วตอนนี้
คนเดียวเลยไหมเอาคนเดียวเลยไหม
พิธีกรอีกคนนึงจะหลับแล้ว
เอาคนเดียวก่อนเลยได้ไหมเดี๋ยวหลับก่อน
อ่ะสรุปอันนี้ก่อนสรุปไอเดียนี้ก่อนว่าออกมาแล้วเป็นยังไงออกมาเป็นยังไงพี่
อ่ะ ออกมาแล้วก็ต่างคนต่างชอบอะเนาะแต่คือแค่อยากให้รู้ว่าแบบคือคลิปเนี่ยที่นำเสนอไอเดียการแต่งผนังหัวเตียงอะแค่อยากจะบอกว่าเวลาจะติดอะไรเงี้ยอยากให้หาอะไรที่มันมีมิติที่มันต่างกัน
ครับ อืม อ่า
บางทีบางคนมีแต่กรอบรูปกรอบรูปกรอบรูปอย่างเดียวเงี้ยมันแฟลตมันแบนนะครับก็ลองหาอย่างอื่นก็ได้เดี๋ยวนี้มันมีพวกนูนต่ำหรือปูนปั้นหรืออะไรที่มันสามารถแขวนได้นะครับหรือว่าเป็นกรอบรูปแบบมีมิติอะไรเงี้ยมันก็จะทำให้ห้องอ่ะมันดูแบบผนังเวลาไฟมันสาดหรือเวลากลางวันแสงมันเข้าเนี่ยมันก็ดูมีแสงเงามีอะไรเงี้ยไม่ได้เรียบแค่กรอบรูปอย่างเดียวเนาะโอเควันนี้ก่อนจะลาไปเราจะไปนอนจริงๆแล้วสนใจไปดูได้ที่ไหนครับ
โอเค อืม อืมอืม อ่า อ๋อ โอเค อ่ะแล้วอาจ Facebook ของ Haus64 นะครับหรือว่า
ครับ
Line Official ของเขาเป็น Line @haus64 เช่นเดียวกันนะครับก็ลองไปสั่งซื้อกับเขาดูนะครับแล้วก็มาซื้อมาส่งที่บ้านอ่ะจริงๆไม่จะของอย่างนี้ไม่จำเป็นต้องเป็นแบบไปเลือกถึงโชว์รูมอยู่แล้ว
ครับ อ่าฮะ มันมี มาตรฐานอยู่แล้วไง
เออ
มันมีแบบ6ฟุต5ฟุตอะไรก็ว่าไปเนาะ
นะครับก็หวังว่าจะเป็นอีกการลงทุนหนึ่งในบ้านนะครับแล้วก็เราลองใช้งานมาแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่ามันแตกต่างจริงๆ
ครับ อืม
เนาะก็ลงทุนสักนิดนึงเพื่อการพักผ่อนที่ยาวนานก็หลับสบายนะครับวันนี้
โอเค จ้ะ
Roommaker นะครับต้องขอลาไปก่อนสุดท้ายฝากกดไลค์กดแชร์ให้
ครับผม ครับ
Roommaker ด้วยครับวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ สาวๆชอบถ่ายรูปหัวเตียง
ยังไง
นี่ท่านี้ท่าที่ผมคิดว่าเขาจะถ่ายเขาถ่ายท่านี้ เสียบุคลิกรู้สึกเสียบุคลิกหมด
น่าจะถ่าย อันนั้นน่าจะถ่ายคลิป
อยู่ในชุดนอนนะครับแล้วก็มีโพส
โอเค